จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุ่มโสดสุดเซ็งชวนเพื่อนสนิทมาแกล้งเป็นแฟนเพื่อตบตาครอบครัว แต่ดันได้เดทกับเทรนเนอร์หนุ่มสุดหล่อที่ทำหัวใจเต้นแรง การเดทที่เต็มไปด้วยความป่วนและความอบอุ่นแบบคริสต์มาส สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Y วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Single All The Way ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นหนังวายคริสต์มาสสุดน่ารักจาก Netflix เรื่องราวของการแกล้งเป็นคู่รักที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความรู้สึกที่ค่อยๆเปลี่ยนไป ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมกันเลย เบื่อไหมจ่ายแพงดูไม่คุ้มหรือมีโฆษณามากวนใจ วันนี้แอดมีแพ็กเกจที่ทั้งถูกและคุ้มกว่ามาฝาก YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท ดูเพลินไร้โฆษณา พร้อมระบบแจ้งเตือนหมดอายุ พิเศษดูยาวๆจนลืม เริ่มแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบเลย จำกัดเพียง สิบ ท่านต่อวันเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Wonder Y เพื่อรับการดูแลสุดพรีเมียมทันที เรื่องราวเริ่มต้นที่ปีเตอร์ ครีเอทีฟหนุ่มกำลังทำงานถ่ายรูปแคมเปญโฆษณาในเมืองใหญ่ที่ แอล เอ เขากำลังคุยกับเพื่อนเรื่องปาร์ตี้คริสต์มาสที่กำลังจะมีขึ้น และพูดถึงแฟนใหม่ชื่อทิมที่เขาคบกันมา สาม เดือนกว่า ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่สำหรับปีเตอร์เลยก็ว่าได้ เพราะปกติมักจะเลิกกันเร็วมาก พอกลับถึงบ้านปีเตอร์พูดคุยกับต้นไม้ของเขา ซึ่งเป็นนิสัยประจำตัวที่ชอบคุยกับพืชเหมือนเพื่อนสนิท ปีเตอร์รักต้นไม้มาก และมีความฝันอยากเปิดร้านต้นไม้เล็กๆเป็นของตัวเอง นิก รูมเมทและเพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกันมาเกือบ เก้า ปี เดินเข้ามาชวนไปปาร์ตี้ เขาเป็นช่างมือโปร รับงานช่างสารพัดผ่านแอปออนไลน์ และยังเป็นนักเขียนนิยายเด็กขายดี เขียนหนังสือเรื่อง Saving Emmett ที่เล่าเรื่องสุนัขที่เขาช่วยชีวิตไว้ ทั้งสองคนสนิทกันมาก แซวกันไปมาด้วยความเข้าใจ เหมือนเพื่อนแท้ที่รู้ใจสุดๆ ที่งานปาร์ตี้ ปีเตอร์แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับทิม แฟนหมอสุดหล่อที่คบกันมา สาม เดือน ทุกคนต่างตะลึงในความหล่อของเขา ปีเตอร์ดีใจออกนอกหน้า พร้อมชวนทิมไปหาครอบครัวในช่วงคริสต์มาสที่นิวแฮมป์เชียร์ด้วยกัน ทิมมีท่าทีแปลกๆก่อนจะตอบตกลง แต่ไม่นานก็มีสายเข้ามาให้ไปรับเคสด่วน ทำให้เขาต้องออกจากงานไปก่อน ปีเตอร์ดีใจและตื่นเต้นมาก เพราะทุกปีครอบครัวของเขามักจะกลัวว่าเขาจะโสดไปตลอด เขารีบโทรหาที่บ้าน และบอกว่าปีนี้จะพาเซอร์ไพรส์กลับไปด้วย ครอบครัวตื่นเต้นมากๆ โดยเฉพาะแม่ของเขา วันต่อมา นิกมารับงานติดไฟคริสต์มาสที่บ้านลูกค้า แต่บังเอิญเจอคนที่ปีเตอร์บอกว่าเป็นแฟน ทว่าลูกค้ากลับแนะนำว่านี่คือสามีของเธอ นิกถึงกับช็อกและรู้ทันทีว่าปีเตอร์เพื่อนรักโดนหลอกเข้าแล้ว เขาบอกปีเตอร์ทันที ทำให้ปีเตอร์ช็อกสุดๆ โทรไปต่อว่าแฟนจอมปลอมที่โกหกมาตลอด และน่าจะโกหกเมียมาไม่รู้กี่รอบแล้ว เขารู้สึกเสียใจและอกหักอีกครั้ง หลังจากนั้นปีเตอร์ก็เริ่มท้อกับชีวิตโสดใน แอล เอ และคิดจะย้ายกลับบ้านเพื่อเปิดร้านต้นไม้และเป็นลุงเกย์สุดคูลให้หลานๆ และด้วยแรงกดดันจากครอบครัว เขาเลยชวนนิกกลับไปบ้านเกิดช่วงคริสต์มาส โดยขอให้นิกแกล้งเป็นแฟนเพื่อตบตาครอบครัว แต่นิกปฏิเสธ บอกว่าจะอยู่บ้านรับจ็อบออนไลน์ ปีเตอร์พยายามอ้อนสุดชีวิต และบอกว่านิกไม่ควรอยู่คนเดียวในวันคริสต์มาส เพราะเขารู้ดีว่านิกสูญเสียแม่ตั้งแต่เด็กและมักจะเหงาในวันแบบนี้ สุดท้ายนิกก็ใจอ่อน ทันทีที่ถึงบ้าน แคโรลแม่ของปีเตอร์ก็ยืนต้อนรับด้วยป้ายตลกๆ และเขากวางสุด cute แม่ตั้งชื่อเล่นให้ตัวเองในช่วงคริสต์มาสว่า คริสต์มาสแคโรล เธอตื่นเต้นที่เห็นนิก และคิดว่าเขาคือเซอร์ไพรส์ที่ปีเตอร์เคยพูดถึง แต่กลับไม่ใช่ เพราะเธอรู้จักนิกในฐานะเพื่อนสนิทของลูกชาย ปีเตอร์ยังไม่ทันจะบอกเรื่องนิกที่จะมาแกล้งเป็นแฟน แต่แม่ก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเธอมีเซอร์ไพรส์ให้ลูกเหมือนกัน เพราะเธอได้จัด blind date ให้ไว้เรียบร้อยแล้ว กับหนุ่มเทรนเนอร์สุดหล่อชื่อเจมส์ ปีเตอร์ถึงกับอึ้ง เขาพยายามปฏิเสธเพราะอยากใช้ช่วงเวลาคริสต์มาสกับครอบครัวมากกว่า แต่แม่ก็ยืนยันว่าเจมส์น่ารัก เหมาะสม และอยากให้ลูกชายมีแฟนสักที นิกก็เลยช่วยพูดให้ปีเตอร์ลองไปเดทดู ไม่นานหลังจากนั้น ลิซ่าพี่สาวของปีเตอร์และหลานๆก็มาเยี่ยม ทุกคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เด็กๆชอบนิกมาก พวกเขาถามเรื่องหนังสือที่นิกเคยเขียนเกี่ยวกับสุนัขที่เขาช่วยไว้ ขณะเดียวกัน ป้าแซนดี้ ป้าสุดตลกของปีเตอร์ ก็มาเยี่ยมพร้อมพูดถึงแผนที่ทำละครเวทีช่วงคริสต์มาสของเธอ หลังจากนั้นทุกคนก็รู้ว่าปีเตอร์กำลังจะไปเดท ทุกคนตื่นเต้นและรู้สึกดีใจมาก แต่หลานสาวทั้งสองกลับคิดว่าปีเตอร์กับนิกควรจะเป็นแฟนกันมากกว่า เพราะทั้งคู่ดูเข้ากันดี ต่อมาแม่ของปีเตอร์ก็ภูมิใจนำเสนอต้นคริสต์มาสปลอมสีขาวของเธอ ซึ่งดูเหมือนทุกคนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัก เพราะอยากได้ต้นจริงมากกว่า ขณะเดียวกันนิกก็ช่วยงานในบ้านหลายอย่าง ทั้งงานช่างและงานตกแต่งต่างๆ ทำให้ครอบครัวของปีเตอร์ประทับใจในตัวนิกมากขึ้น ในการเดทครั้งแรก ปีเตอร์เจอเจมส์ที่ยิมหลังคลาสสปินของแม่ เจมส์เป็นคนหล่อและนิสัยดี เขาชวนปีเตอร์ไปดื่มกาแฟที่ร้านของลิซ่าพี่สาวของปีเตอร์ ปีเตอร์ขอโทษที่แม่ของเขาทำให้ยุ่งยาก แต่เจมส์กลับบอกว่าแม่พูดถึงปีเตอร์ในแง่ดีเสมอ ทั้งสองคุยกันอย่างถูกคอ เจมส์เล่าว่าเขาทำงานเป็นโค้ชสกีและเทรนเนอร์ เขาย้ายมาอยู่เมืองนี้เพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบ ส่วนปีเตอร์ก็เล่าว่าเคยสกีที่อีเกิลฮิลล์สมัยเด็กๆ ทำให้ทั้งสองมีเรื่องคุยกันเยอะ และการเดทครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีทีเดียว หลังจากดื่มกาแฟ ปีเตอร์ตัดสินใจไปซื้อต้นคริสต์มาสจริง โดยให้เจมส์เข้ามาช่วยเลือก เขาอยากเอามาเปลี่ยนต้นปลอมสีขาวของแม่ เพราะปีเตอร์อยากได้ต้นไม้ที่มีกลิ่นเหมือนคริสต์มาส ขณะเดียวกันครอบครัวกำลังยุ่งกับการห่อของขวัญเซอร์ไพรส์กัน นิกก็อาสาไปซื้อไวน์ แล้วบังเอิญเจอปีเตอร์พอดี เขาจึงถามเรื่องเดท ปีเตอร์ยอมรับว่าเดทไม่แย่ แต่ก็รู้สึกแปลกๆ เพราะรู้สึกกังวลที่นิกกำลังช่วยครอบครัวของเขาอยู่ ปีเตอร์กลับมาพร้อมต้นไม้จริง และเพื่อไม่ให้แม่โมโหเรื่องที่เปลี่ยนต้นไม้ เขาบอกว่าเดทเป็นไปได้ด้วยดี และเจมเป็นคนช่วยเลือกต้นคริสต์มาส แม่พอได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจมาก ต่อมาเจมส์ส่งข้อความมาชวนปีเตอร์ไปเล่นสกีด้วยกัน นั่นทำให้แม่ยิ่งดีใจเข้าไปอีก และเธอเริ่มฝันว่าลูกชายอาจจะย้ายกลับมาบ้าน ถ้าได้คบกับเจมส์จริงๆ จากนั้นแฮโรพ่อของปีเตอร์ก็ชวนนิกไปเก็บต้นคริสต์มาสเก่า และพูดกับเขาว่าปีเตอร์ดูมีความสุขที่สุดเวลาอยู่กับนาย นายคือคนเดียวที่เขาเคยพามาบ้าน นิกถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่าปีเตอร์ไม่เคยพาแฟนคนไหนมาเลย หลานสาวทั้งสองก็เริ่มมาเสริมทัพว่าพวกเธอก็คิดเหมือนกัน อยากให้ทั้งสองคบกัน ทำให้นิกเริ่มสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง ปีเตอร์ไปเดทครั้งที่สองกับเจมส์ที่อีเกิลฮิลล์ เจมส์สอนเขาเล่นสกี และทั้งสองคุยกันเรื่องชีวิตในเมืองเล็ก ปีเตอร์เล่าว่าเขาเจอกับนิกครั้งแรกที่ยิม และทั้งคู่เคยแกล้งเป็นคู่รักเพื่อได้ส่วนลด เจมส์ฟังแล้วก็หัวเราะ และถามว่าปีเตอร์กับนิกเคยมีอะไรกันหรือเปล่า ปีเตอร์ตอบว่าไม่ จากนั้นก็ยอมรับว่าครอบครัวของเขาอยากให้ย้ายกลับมาที่บ้าน ขณะเดียวกันนิกพาหลานๆไปซ้อมการแสดงกับป้าแซนดี้ผู้กำกับสุดป่วน ป้าแซนดี้สอนเด็กๆร้องเพลง และซ้อมละครเรื่องกำเนิดพระเยซู แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก เพราะเด็กๆไม่ค่อยจำบท ทำให้เธอเริ่มหัวเสีย ขณะนั้นหลานสาวก็ถามนิกว่าจะให้ของขวัญอะไรกับน้าปีเตอร์ในวันคริสต์มาส นิกตอบว่าพวกเขาไม่เคยให้กัน เพราะไม่ใช่แฟน นิกยอมรับว่าพวกเขาไม่เคยฉลองคริสต์มาสด้วยกันเลย หลานสาวเลยถ่ายรูปคู่กับนิกและส่งให้ปีเตอร์ทันที ปีเตอร์ได้รับรูปเขาก็โชว์ให้เจมส์ดูด้วยความดีใจ ทำให้เขาอยากกลับบ้านเพื่อใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น จากนั้นนิกก็อ่านหนังสือ Saving Emmett ให้เด็กๆฟัง และเด็กๆก็ถามว่าทำไมลุงปีเตอร์ไม่อยู่ในหนังสือ ทำให้นิกเงียบไป หลานยังถามต่ออีกว่าทั้งสองแต่งงานหรือยัง นิกบอกว่าพวกเราไม่ได้แต่งงานกัน จากนั้นก็ถามต่อว่าแล้วเป็นอะไรกัน นิกเงียบไม่ตอบ หลานๆจึงแนะนำให้เขาเขียนภาคต่อ ตัดภาพมาที่ปีเตอร์ หลังจากเล่นสกี เจมส์ก็เข้าจูบปีเตอร์ ทั้งสองมีช่วงเวลาหวานๆด้วยกัน แต่ปีเตอร์ต้องกลับบ้าน เพราะกลัวตกกระแสกับเรื่องในครอบครัว หลังจากนั้นเจมส์ก็มาส่งปีเตอร์ที่บ้าน นิกที่อยู่ข้างนอกพอดีก็เดินมาหา ปีเตอร์บอกว่าเดทไปได้ดี แต่เขาเริ่มคิดถึงครอบครัวและอยากใช้เวลากับพวกเขาให้มากขึ้น นิกแอบเศร้าแต่ไม่แสดงออก แต่เขาก็สนับสนุนให้ปีเตอร์ไปต่อกับเจมส์ ขณะเดียวกันหลานๆและครอบครัวที่มองอยู่จากในบ้าน ต่างเห็นถึงความสนิทสนมของทั้งสอง และเริ่มเชียร์กันอย่างเงียบๆ ให้ปีเตอร์กับนิกคู่กันเสียที ลิซ่าพี่สาวจึงเสนอให้ทั้งคู่ช่วยป้าแซนดี้ทำละครเวทีเพื่อให้ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ก่อนเข้าบ้านนิกเซอร์ไพรส์โดยการเปิดไฟตกแต่งบ้านที่เขาทำ ทำให้ปีเตอร์ดีใจและขอบคุณนิกที่ดีกับครอบครัวของเขามาก วันต่อมาขณะซ้อมละคร ตอนแรกทุกอย่างยังคงทุลักทุเล เด็กๆเครียดมากเพราะกดดันจากป้าแซนดี้ จนกระทั่งปีเตอร์และนิกทนดูไม่ไหว ทั้งสองเลยเข้าไปช่วยจัดการ ทั้งการทำฉาก ซ้อมเต้น ซ้อมบท เด็กๆ ทุกคนเริ่มสนุกและมีความสุขกับการซ้อม เย็นวันหนึ่ง ปีเตอร์ได้รับงานด่วนจากหัวหน้าให้ถ่ายแคมเปญใหม่โดยใช้คนธรรมดาแทนอินฟลูเอนเซอร์ พ่อของเขาเลยเสนอให้ถ่ายนิก เพราะเขาก็ดูดีและเป็นธรรมชาติ ปีเตอร์ตัดสินใจให้นิกเป็นนายแบบ ทั้งคู่ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน มีการแซวกันไปกันมา ปีเตอร์ถึงกับรู้สึกเขินเมื่อเห็นนิกในมุมใหม่ แต่ก็ยังพยายามปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง จากนั้นปีเตอร์ก็ไปเดทครั้งที่สามกับเจมส์ที่บาร์ของลิซ่า เขาเล่าเรื่องนิกให้เจมส์ฟังอีกไม่หยุด แต่ขณะนั้นหลานๆก็พยายามป่วนเดท โดยโทรบอกแม่ให้จัดการ แม่จึงเข้ามาเทอาหารใส่เจมส์ ทำให้บรรยากาศเดทแปลกๆขึ้นมาทันที ขณะเดียวกันนิกก็กำลังรับงานตกแต่งไฟ แต่โดนหลานๆขังไว้บนหลังคา เพื่อบังคับให้ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง แต่สุดท้ายนิกก็สารภาพว่าเขารักปีเตอร์ แต่กลัวว่าปีเตอร์จะไม่รู้สึกเหมือนกัน และอีกอย่างเขากำลังเดทกับเจมส์อยู่ หลังจากเดท ปีเตอร์และเจมส์มีเวลาที่ดีด้วยกัน ทั้งคู่เดินกลับมาด้วยกันจนถึงบ้านของเจมส์ เขาชวนปีเตอร์ขึ้นไปต่อ แต่ปีเตอร์ปฏิเสธเพราะอยากกลับไปหาครอบครัวในวันพิเศษ และยังชวนเจมส์ไปชมการแสดงวันคริสต์มาสของหลานๆในวันหลังอีกด้วย เมื่อกลับถึงบ้าน หลานๆก็เริ่มแผนใหม่ โดยเข้าไปในห้องนอนของปีเตอร์ ทำให้เขาต้องไปนอนห้องเดียวกันกับนิก ทั้งสองรู้สึกแปลกๆเมื่ออยู่ใกล้กัน ความเงียบระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เช้าวันต่อมา หลานสาวพยายามถามปีเตอร์ว่าน้ามีความรู้สึกอะไรกับน้านิกไหม ปีเตอร์พยายามปฏิเสธ แต่เด็กๆกลับบอกว่าเห็นชัดมากว่าเขาชอบนิก สุดท้ายปีเตอร์ก็ยอมรับว่าเคยมีความรู้สึกกับนิก แต่กลัวว่าถ้ามันไม่ work จะเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไป เขายังบอกอีกว่าไม่คิดว่านิกจะย้ายกลับมาที่นี่กับเขา แต่ถ้ามัน work เขาจะมีความสุขมาก ระหว่างนั้นปีเตอร์และหลานๆก็ร้องเพลงและเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนาน หลานคนหนึ่งเลยมากระซิบบอกนิกว่าทั้งสองใจตรงกัน นิกได้ยินแล้วก็ยิ้มออกมาอย่างมีความหวัง และวันที่แสดงละครวันคริสต์มาสก็มาถึง ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น เด็กๆแสดงได้ดีมาก จนป้าแซนดี้ดีใจจนน้ำตาไหล ระหว่างชมการแสดง ปีเตอร์และนิกก็ยืนอยู่ด้วยกันอย่างสนิทสนม แต่ในขณะนั้นเจมส์ก็มองเห็นพอดี เขาเห็นสายตาและรอยยิ้มที่ทั้งสองมีให้กันอย่างชัดเจน หลังจบการแสดง นิกก็ได้เดินเข้ามาหาปีเตอร์ และตัดสินใจสารภาพสิ่งที่อยู่ในใจ ฉันต้องบอกอะไรบางอย่าง ฉันตกหลุมรักนาย ปีเตอร์ช็อกไปชั่วขณะ ไม่รู้จะพูดอะไร พร้อมถามกลับว่าทำไมตอนนี้ ทั้งที่นายเป็นคนผลักให้ฉันไปเดทกับเจมเอง นิกอธิบายว่าตอนที่นายบอกว่าอยากย้ายกลับมาที่นี่ ฉันถึงรู้ว่าความรู้สึกของฉันมันไม่ใช่แค่มิตรภาพ ฉันรู้สึกอกหักที่คิดว่าจะเสียนายไป จากนั้นนิกก็โน้มตัวเข้าไปจูบ แต่ปีเตอร์ถอยห่างออกมา พร้อมบอกว่าฉันไม่อยากเสียนายในฐานะเพื่อน ถ้ามันไม่ work จะทำยังไง นิกถามกลับด้วยความจริงจังว่า นายอยากลองหรือไม่อยาก ปีเตอร์ตอบอย่างสับสนว่า ฉันไม่รู้ ฉันรู้แค่ว่าอยากย้ายกลับมาที่นี่ บรรยากาศเงียบงันเต็มไปด้วยความอึดอัด ขณะนั้นเจมส์ก็เข้ามาพอดี ปีเตอร์แนะนำให้รู้จักกับนิก เจมส์เลยชวนทั้งสองไปดื่ม แต่นิกขอตัวออกไปก่อน โดยบอกว่าจะตามไปทีหลัง ทั้งที่จริงแล้ว เขาแค่หนีออกจากสถานการณ์นั้น ตัดมาที่บาร์ เจมส์พูดกับปีเตอร์ด้วยความจริงใจว่า นายกับนิกมีเคมีที่ดีต่อกัน ทุกคนเห็นยกเว้นนาย เขาพูดต่ออีกว่าทุกครั้งที่นายพูดถึงนิก ตาของนายจะเป็นประกาย แม้แต่ตอนพูดถึงต้นไม้ก็ยังไม่เท่าเลย เจมส์สนับสนุนให้ปีเตอร์ลองคบกับนิกดู ทุกอย่างที่นายต้องการอยู่ที่นี่ ครอบครัวและนิก กระโดดเข้าไปเลยอย่ากลัว คำพูดของเจมส์ทำให้ปีเตอร์เงียบไปครู่หนึ่ง เขาเริ่มยอมรับเสียงในหัวใจของตัวเอง ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ ต่อมานิกเริ่มเก็บของเพื่อกลับ แอล เอ แต่ก่อนไปเขาขับรถมาที่ร้านค้าเก่าแห่งหนึ่ง แล้วเริ่มทำงานช่างที่เขาถนัด ทาสีร้านอย่างตั้งใจ เมื่อปีเตอร์กลับมาบ้านและไม่เห็นนิก เขาก็ตกใจและรีบขับรถออกตามหา จนมาเห็นรถที่พวกเขาเช่ามาจอดอยู่หน้าร้าน เขารีบพุ่งเข้าไปหานิกที่กำลังทาสีอยู่ ปีเตอร์บ่นด้วยความกังวลว่าทำไมนายไม่รับสายไม่ตอบข้อความ นิกแย้งว่าเขาทาสีอยู่ จากนั้นนิกก็เซอร์ไพรส์ปีเตอร์ด้วยของขวัญสุดพิเศษ นี่คือของขวัญคริสต์มาสของนาย ฉันจ่ายให้หกเดือนแรกเพื่อนายจะได้เปิดร้านต้นไม้ของตัวเอง ปีเตอร์ตะลึงถามด้วยความตกใจว่าแต่นายเอาเงินมาจากไหน นิกตอบอย่างอบอุ่นว่าเงินจากการขายหนังสือ ฉันเก็บไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญ และนายสำคัญสำหรับฉัน ปีเตอร์ปลื้มปิ่มและสารภาพว่าเขาก็รักนิกเช่นกัน และรักมาตลอด เพียงแค่เขาเข้าใจผิดว่านิกไม่อยากย้ายมาที่นี่ ทั้งสองจึงเคลียร์ความเข้าใจกัน นิกบอกว่าเขาพร้อมจะย้ายมานิวแฮมเชียร์เพื่อจะช่วยปีเตอร์เปิดร้านต้นไม้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกัน อีกทั้งงานเขียนของเขาก็สามารถทำที่ไหนก็ได้ และตอนนี้เขากำลังเขียนภาคสองอยู่ ปีเตอร์ดีใจมาก พร้อมกับถามว่า นายพร้อมจะอยู่ใกล้ครอบครัวของฉันตลอดเลยใช่ไหม นิกยิ้มและตอบว่า ฉันรอครอบครัวมานานแล้ว นั่นทำให้ทั้งสองจูบกันอย่างโรแมนติก ท่ามกลางร้านที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ปีเตอร์พูดด้วยความตื่นเต้นว่า รีบไปบอกพวกเขา ตอนนี้เราไม่ได้โกหกแล้ว ในเช้าวันคริสต์มาสทุกคนมานั่งเปิดของขวัญร่วมกัน นิกมอบ draft หนังสือเล่มใหม่ที่เขาเพิ่งเขียนเสร็จให้หลานๆ เด็กๆตื่นเต้นและถามว่ามันจบ happy ending ไหม นิกยิ้มและตอบว่าต้องอ่านเอาเอง จากนั้นเด็กๆเปิดไปหน้าสุดท้ายแล้วอ่านออกเสียง ปีเตอร์ นิก และเอมเมตย้ายมานิวแฮมเชียร์ด้วยกัน ทุกคนงงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ปีเตอร์จะเฉลยด้วยรอยยิ้มและพูดว่าด้วยกันหมายถึงอยู่ด้วยกัน ครอบครัวของปีเตอร์ดีใจสุดๆ ส่งเสียงเชียร์ทั้งเขินและตื้นตัน แม่พูดทั้งน้ำตาว่านี่คือของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุดเลย ปีเตอร์กับนิกมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มและจูบกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางเสียงหัวเราะและความอบอุ่นของครอบครัว นี่คือหนังคริสต์มาสที่อบอุ่น ตลก และสอนให้รู้ว่าบางสิ่งที่เราต้องการอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่แค่ต้องกล้ามองและกล้ายอมรับเท่านั้น หนังเรื่องนี้เหมาะกับใครที่อยากดูหนังโรแมนติกคอมเมดี้ช่วงคริสต์มาสที่มีทั้งความตลก ความอบอุ่น และความรักที่จริงใจ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ